สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเลยครับเนื่องจากว่าวันนี้จะเป็นวันที่ผมจะมารีวิวอุปกรณ์ cardio ที่ใช้ในการฝึก HIIT ในเรียวยิมของเรานั่นเองครับผมจริงๆเนี่ยผมอยู่ในเรียวยิมนะฝึกมาสักพักแล้วใช่ไหมครับผมคือทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าผมใช้อุปกรณ์ของเรียวยิมนะครับ ประเด็นก็คืออย่างเงี้ยครับผมเวลาเราเข้ามาในยิมเนี่ยผมไม่รู้ว่ายิมอื่นเป็นไงนะแต่ที่เรียวยิมครับผมเป็นหนึ่งในยิมที่มีอุปกรณ์ cardio ที่ใช้ในการฝึก HIIT มากที่สุดในประเทศผมบอกว่างี้เลยนะครับผมเพราะว่าเรามีเยอะจริงๆนะครับผมมีทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกันครับผมครับมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับสงสัยว่าเฮ้ยจริงๆการฝึก HIIT มันยากขนาดนั้นไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณฝึก HIIT นะครับผมและคุณรู้ว่าระบบการฝึก HIIT เป็นอย่างไร คุณจะรู้เลยว่ามันฝึกไม่ยากเพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ และต้องอาศัยการเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคบางประการในการฝึกครับผมทำให้คุณมีความปลอดภัยแล้วก็สามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นแรกที่ผมจะมารีวิวครับผมคือตัวนี้เลยครับผมตัวที่ใช้ง่ายที่สุดเลยครับคือเชือกนั่นเองครับผมนะครับหรือว่า battle rope นั่นเองเนาะนะครับตัวของ battle rope ครับผมนะครับจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันง่ายนะครับมันเป็นแค่เชือกนะครับผม วิธีการฝึกมีหลากหลายรูปแบบครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำท่า rope slam นะครับผมคือตีนะครับหรือการทำเป็น wave ลักษณะนี้นะครับผม ประเด็นสำคัญของการฝึกคือเราจะฝึกเป็น interval คือฝึกเป็นรอบๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยฝึก HIIT มาก่อนครับผมนะครับผมอยากให้คุณใช้การฝึกในรูปแบบนี้คือ ฝึกเป็นจำนวนเป็นระยะเวลานะครับ20 วินาที และพัก 40 วินาทีนั่นคือการฝึกในอัตราส่วน 1 ต่อ 2 นั่นเองครับผมวิธีการเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันท่าที่ฝึกที่ง่ายที่สุดครับก็คือท่า rope slam นั่นเองครับวิธีการคืออย่างนี้ครับผมนะครับให้คุณจับเชือกไว้นะครับผม ลักษณะนี้ความกว้างของเท้านะครับกว้างกว่าหัวไหล่ข้างละ1ฝ่าเท้า ผ่อนสะโพกลงนะครับเกร็งกลางๆไว้เนอะนะครับผม ให้คุณจินตนาการว่าคุณอยู่บนหลังม้านะครับและกำลังถือบังเหียนอยู่นะครับวิธีการคือเราจะหวดเชือกไปนะครับผมเร็วและแรงที่สุดนะครับเป็นลักษณะนี้คือ นะครับ นี่คือท่า rope slam ครับผมนะครับระยะเวลาที่เราฝึกคือเริ่มต้นนะที่20 วินาทีพัก 40 วินาทีและกลับมาทำใหม่นะครับเป็นจำนวนรอบคือ8ถึง12 รอบก็จะได้การฝึก HIIT แบบคุณภาพโดยใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆเท่านั้นเพียงแค่ไม่เกิน10 นาทีครับผมนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู1รอบนะ20 วินาทีนะครับเตรียมตัว3 2 1ปึ๊บ การฝึก HIIT ครับผมคือการฝึกอย่างเต็มที่ในทุกๆรอบการฝึกเราจะไม่มีการกักแรงไว้โอเคไหมครับนี่คือเป็นระบบการฝึก HIIT ที่มีคุณภาพเนาะนะครับเสร็จแล้วให้คุณพัก 40 วินาทีนะครับจิบน้ำจิบท่า stretching นะครับผมแล้วก็กลับมาทำใหม่แบบนี้8 ถึง 12 รอบนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่1ครับผมที่คุณสามารถที่จะมาเรียนยิมแล้วลองฝึก HIIT ดูได้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ชิ้นต่อไปคืออะไรไป ครับผมอุปกรณ์ชิ้นต่อไปครับผมถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ เขาเรียกว่าโหดที่สุดในยิมเท่าที่มีในตอนนี้เลยครับผมอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับผมคือ Assault Bike นั่นเองหรือว่า Air Bike นะครับที่หลายๆคนเข้าใจนะครับผมอุปกรณ์ Assault Bike จริงๆแล้วคือมีหลายคนครับที่เข้ามาในยิมแล้วก็ ใช้ Assault Bike ในลักษณะนี้คือแบบก็ไปนะไปเรื่อยๆก็โยกไปปั่นไปสบายๆใช่ไหมครับ จริงๆแล้วครับผม อุปกรณ์ Assault Bike เนี่ยนะครับ มันมีดีกว่าที่คุณคิดนะครับ มันสามารถเผาผลาญพลังงานนะครับในระหว่างฝึกได้มากกว่าการฝึก cardio แบบพื้นฐาน 25-30% มันมากขนาดนั้น แล้วฝึกไงอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับผม อุปกรณ์ Assault Bike ครับผมคือเป็นอุปกรณ์ Air Bike เนาะนะครับ เราต้องใช้แรงจากขาในการปั่น และใช้แรงจากแขนในการโยกคันโยกนะครับผมในการโยกคันโยกนะครับ ประเด็นสำคัญคือในช่วงที่คุณฝึกครับผมให้คุณทำในรูปแบบของ maximum effort ก็คือการทำอย่างสุดฝีมือในทุกๆรอบการฝึกนะครับผมจำนวนเวลาอย่างเหมือนอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนทำ rope slam ก็คือให้เราทำเป็นระยะเวลาเพียงแค่ 20 วินาทีเท่านั้น และพัก 40 วินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดใครโคตรฟิตนะผมบอกเลยว่าให้คุณทำแบบนี้คือทำ 20 วินาที พัก 20 วินาทีนะครับผมเป็นลักษณะนี้ 8 ถึง 12 รอบนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าทำยังไงนะในเตรียมตัวนะครับ พร้อม 3 2 1 ไปอึ๊บ เฮ้ยใช้ได้ว่ะ heart rate พุ่งทันที นะครับทำ20 วินาทีครับผม พัก 40 วินาที แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายซาดิสเนาะ พัก 20 วินาทีแล้วกลับมาทำใหม่ครับ เป็นจำนวน8ถึง12 รอบนะครับผม เพียงแค่นี้คุณก็ได้ฝึก HIIT แบบ เต็มๆแล้วนะครับ heart rate พุ่งกระฉูด เดี๋ยวขอพักก่อน เดี๋ยวไปดูว่าเครื่องต่อไปเป็นอะไรกัน โอเคครับมาในอุปกรณ์ชิ้นที่3ครับที่เราจะใช้ฝึก HIIT กันเนาะนะครับผมเวลามาเรียวยิมครับผมคือบางทีคุณขาล้าและเมื่อวานเล่นขามาแต่วันนี้อยากฝึก HIIT ใช่ไหมนะครับก็โอ้โหจะให้มาปั่นจักรยานไม่ไหวว่ะหรือจะให้ไป burpee อะไรเงี้ยคือก็ไม่ไหวใช่ไหมครับเดี๋ยวให้หรือว่าจะให้ไปวิ่งเป็น interval ก็ไม่ไหวเช่นกันเนาะเราก็มีอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้คุณสามารถฝึก HIIT ได้เพียงแค่คุณใช้แขนเท่านั้นนะครับนี่คืออุปกรณ์ ski machine ครับผมนะครับที่คุณสามารถที่จะฝึก HIIT ได้อย่างมีคุณภาพมากๆเลยนะครับผมบอกเลยนะครับเรียวยิมทุกสาขานะครับผมมีอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับคุณแค่ตบเท้าเข้าไปเนี่ยคุณก็ได้เล่นมาแล้วเนาะนะครับวิธีการหลายคนอาจจะมองว่าแบบโหไม่กล้าเข้ามาใช้ว่ามันคืออะไรวะเนี่ยไม่เคยใช้มาก่อนเลยนะครับผมบอกเลยว่าใช้โคตรง่ายนะครับ ให้คุณนึกถึงคนที่เล่นสกีอะนะครับคนเล่นสกีมันเล่นยังไงก็คือท่านั้นแหละโอเคไหมนะครับผมแต่มันจะมีฟอร์มของมันเนาะนะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับผมถ้าเรามาดูจากด้านข้างนะครับคืออันนี้คือเป็นตัวจับนะครับ ประเด็นสำคัญนะครับคือให้เราถอยมาเนี่ยถอยมาจากตัวของ machine เนี่ยนะครับ1ก้าวเต็มๆนะครับจะเป็นระยะที่สวยงามที่สุดเพราะว่าเราจะต้องลากมันลงมาโอเคไหมครับ ประเด็นสำคัญครับผมคือ เวลาคุณจะดึงใช่ไหมครับให้คุณเขย่งเท้าขึ้นเล็กน้อย ลักษณะนี้นะคือเขย่งเท้าขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อเตรียมที่จะ generate แรงหรือว่าเตรียมที่จะส่งแรงเพื่อดึงตัวของ cable ลงมานะครับผม นะครับเขย่งเท้าขึ้นมานะครับผมงอศอกประมาณ90องศานะครับเสร็จแล้วเหวี่ยงไป ลงมาทั้งตัวเลยครับ เหวี่ยงลงมาจนสุด และทำให้เร็วและแรงที่สุดครับผม นะครับโอ้ย เฮ้ยเหนื่อยว่ะ <laughs> ลักษณะนี้ครับผมคือตัวเนี้ย มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการจำลองการฝึกสกีนั่นเองครับผมคือกล้ามเนื้อที่ใช้หลายคนอาจจะงงว่ามันมีอะไรบ้างเนาะนะครับแน่นอนแหละกล้ามเนื้อแขนชัวร์ๆแต่มันจะมีปีก แกนกลางลำตัวนะครับผมรวมไปถึง lat ด้วยนะครับก็คือตัวของ lat ด้วยนั่นคือตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังของเราต้องทำงานร่วมด้วยครับผมแต่ที่แน่ๆคือ heart rate พุ่งกระฉูดและการเผาผลาญไขมันพุ่งขึ้นสูงมากครับผมจากการใช้อุปกรณ์ ski machine ตัวนี้นะครับผม ระยะเวลาในการฝึกเหมือนกับ2ตัวก่อนอันนี้ ก็คือฝึก20วินาที พัก20วินาทีถ้าเกิดคุณเป็นมือเทพนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติที่แบบที่ หายใจไม่ทัน แต่ถ้าเกิดคุณเป็นบุคคลปกติครับผมที่เพิ่งหัดฝึก HIIT ให้ฝึกในแฟชั่นนี้คือ1ต่อ2หรือ1ต่อ3ก็ได้นะครับคือทำ20วินาทีพัก40วินาทีหรือทำ20วินาทีพัก60วินาทีก็สามารถทำได้ประเด็นสำคัญคือใน20วินาทีที่คุณฝึกครับผมคุณจะต้องฝึกอย่างเต็มที่และจริงจังครับผมและคุณจะได้ประโยชน์สูงสุดจากการฝึก HIIT นั่นเองครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหนึ่งรอบแอบมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถอยมา1ก้าวนะครับผมล็อกข้อศอกไว้เป็น90องศาลักษณะนี้ ยกเขย่งเท้าขึ้นนะครับผมและเหวี่ยงลงมาทั้งตัวโดยที่ใช้แรงจากแขนปีกและท้องนะครับผมเหวี่ยงลงมาเนาะฮึบ โอ้ย เป็นการรีวิวที่โคตรเหนื่อยเลยวะ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ชิ้นต่อไปเป็นอะไรครับผมไป ครับผมมาในอุปกรณ์ชิ้นที่4นะครับที่ยินดีนำเสนอมากๆเลยครับนี่คืออุปกรณ์ที่คลาสสิกมากๆเลยเนาะนะครับนี่คือ rower นั่นเองนะครับผม อุปกรณ์ rower นะครับเป็นอุปกรณ์ cardio แก้เบื่อชั้นดีเลยบางทีเราขี้เกียจวิ่งใช่ป่ะเราขี้เกียจปั่นจักรยานแบบเมื่อยขาแล้วว่ะคือแม่งไม่ไหวแล้วทำไงดีวะนะครับผมบอกเลยว่า rower เนี่ยนะครับเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถฝึก cardio ได้ในวันที่คุณเบื่อเต็มที่นะครับผมมันคืออุปกรณ์ที่เราใช้ฝึกในการเหมือนพายเรือกรรเชียงนั่นเองเนาะนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับผมนะครับมันจะมีตัวเหยียบอยู่นะครับมี paddle อยู่ ให้คุณเอาเท้าสอดเข้าไว้นะครับแล้วก็ ใช้ strap นี้ครับผม ยึดเท้าไว้ให้มั่นเนาะนะครับเท้าจะได้ไม่หลุดออกจากตัวของ paddle นะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้คุณจับ handle นะครับมาลักษณะนี้เนาะนะครับ ประเด็นสำคัญของการฝึกคือเราจะใช้กล้ามเนื้อขาแขน แผ่นหลังและแกนกลางลำตัวไปพร้อมๆกันนะครับ basic จะเป็นลักษณะนี้คือนะครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าเนาะดึงมานะครับหายใจออก ดึงจากหาหน้าท้องนะครับผมผ่อนปึ๊บดึง ใช้ขาและแขนไปพร้อมกันครับ จะเป็นทรงนี้ เหมือนอะไรเหมือนปั่นกรรเชียงเหมือนพายเรือกรรเชียงเนาะนะครับจะเป็นทรงนี้นะครับผม นี่คือ basic นี่คือเป็น basic ของมันนะครับ จริงๆเนี่ยทำแบบนี้สัก 20-30 นาทีเนี่ยโอ้โหคุณ burn แคลอรี่แบบยับเยินแล้วนะครับแต่วันนี้เป็นการฝึก HIIT ใช่ไหมนะครับผมอุปกรณ์ชิ้นเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้คุณสามารถเผาแคลอรี่ได้เยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวของคุณเลยขาหลังแขนแกนกลางลำตัวคือโอ้ ไม่รู้จะส่วนไหนละคือแบบแม่งโดนหมดอะนะครับผม วิธีทำคือให้คุณทำแบบ maximum effort นะครับผม20 วินาที อาจจะเป็นอะไรที่น้อยไปสำหรับตัว rower นะครับผมแนะนำให้ทำ30 วินาทีนะครับและพัก 60 วินาทีและกลับมาทำใหม่นะครับผมเป็นจำนวนอย่างที่บอกอ่ะ8 ถึง 12 รอบก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผมสำหรับการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมการฝึก HIIT หลายคนอาจจะ การฝึก HIIT นะผมบอกก่อนนะถ้าเป็นของจริงนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีคือตายยังไงก็ล้มนอนกองอยู่พื้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นการฝึก HIIT ทีละครึ่งชั่วโมง40 นาทีผมถามกันว่าทำอะไรกันคุณทำ HIIT จริงหรือเปล่านะครับผมอันนี้แค่ถามเล่นๆเนาะนะครับแต่เอาของจริงก่อนนะครับผมก็คืออย่างนี้ครับ เราจะ ดึงเป็นระยะเวลา30 วินาทีนะครับและพัก1นาทีแต่ถ้าเกิดมือเทพใช่ไหมทำอย่างนี้เลย30 วินาทีนะครับผมพัก30 วินาทีก็เป็นอะไรที่แบบโหท้าทายหัวใจและร่างกายของคุณอย่างถึงที่สุดครับผม เดี๋ยวผมจะทำโชว์ให้ดูหนึ่งรอบนะครับว่าอารมณ์เป็นอย่างไรเนาะนะครับ มา30 วิ 3 2 1ฮึบ ดึงให้เร็วและแรงที่สุดครับผม ต้องเก่งหน้าท้องไว้ด้วยนะครับออกแรงจากขาและแขน ไปพร้อมกัน ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลย สอง โอ้ย ออกแรงจากขา ออกแรงจากขาคือมันจะมีแรงส่งมากขึ้น มีแรงส่งมากขึ้นครับผมนะเพราะงั้นให้ออกแรงทั้งจากขาและแขนไปพร้อมๆกันนะสำหรับอุปกรณ์ rower ชิ้นนี้นะครับ นี่30 วินาทีนี่ แม่งเหมือนใช้เวลาทางชีวิตเลยว่ะ นี่คืออุปกรณ์ชิ้นที่4ครับผมที่เราสามารถฝึก HIIT ได้ที่เรียลยิมนี้นี่เองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าชิ้นที่5คืออะไรรับรองว่าเดือดแน่นอนตอนนี้ขอพักก่อน นี่ครับมาในอุปกรณ์ชิ้นที่5ครับผมนะครับของอุปกรณ์ที่ใช้ฝึก HIIT เนอะนะครับก็คือนี่เลยครับสกีบกหรือว่า sled นั่นเองนะครับผม ที่เรียลยิมทุกสาขาครับมี sled ให้เล่นกันทุกสาขานะครับก็จะมีหญ้าเทียมให้เนอะแล้วก็จะมีตัวของ sled เนี่ยคุณสามารถเข็น sled วิ่งไปวิ่งกลับ ได้จริงๆการฝึก sled ครับผมการเข็น sled มีหลายรูปแบบมากๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงในบริบทของการฝึก HIIT เนอะนะครับผมการฝึก HIIT โดยการใช้ sled ครับคือการ sprint นั่นเองคือการวิ่งโดยที่เราเข็นตัวของ sled เนี่ยไปข้างหน้านะครับผมคือทรงมันจะเป็นแบบนี้คือให้คุณล็อกตัวไว้ครับจับให้มั่นเนาะเสร็จแล้วให้คุณออกตัววิ่งออกไปครับ และวิ่งกลับปุ๊บ ไปกลับนับเป็น1ทริปครับผม1รอบครับปกติแล้วครับผม ใน1ทริปใน1 interval การฝึกเราจะทำอยู่ที่ประมาณ2 ถึง 3 รอบถึงจะนับเป็น1เซตนะครับและพักนะครับผมประมาณ60วินาทีนะครับ30 ถึง 60วินาทีนะแล้วกลับมาทำใหม่นะครับผมเป็นจำนวนเซตก็อยู่อาจจะอยู่ที่ประมาณ5 ถึง 10 เซตนะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ โหดที่สุดในเรียลยิมของเราแล้วนะครับแต่มันจะมีอะไรที่ challenge กว่านั้นนะครับผม มันมี challenge ที่ชื่อว่า Dead Sled นะครับคือเป็น challenge ที่เราคิดกันเล่นๆในเรียลยิมนะครับก็คือการเข็น sled ไปกลับเนี่ยนะใช่ไหมนับเป็น1ทริปนะครับ เราจะทำทั้งหมด10ทริปด้วยกันนะครับนี่คือ Dead Sled ของ Real Gym นะครับผมเดี๋ยวผม จะทำ Dead Sled ให้ดู <laughs> ครึ่งหนึ่งก่อน5รอบ ดูว่าอารมณ์เป็นยังไงเนาะนะครับผมเพราะว่าคือทั้ง4ท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมทั้ง4อุปกรณ์ที่ผ่านมา คือเราฝึกเป็นรอบๆแล้วหลายคนจะเบื่อ แต่อันเนี้ยรับรองว่า โอ้โห โคตร burn ใครที่เป็น member เรียวยิมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับผม ลองทำดูนะ dead sled นะครับผม 10 รอบนะครับ เข็นไปกลับเนี่ยวิ่งไปวิ่งกลับ 10 รอบ ถ้าวิ่งไม่ไหว ใช้เป็นลักษณะ long stride คือจะเป็นลักษณะนี้คือก้าวยาวนะครับ คือวิ่งไม่ไหวแล้วใช่ไหม ใช้ก้าวยาวเอา คือดิ้นรนอะ ดิ้นรนที่จะเผาแคลอรี่ครับผม ดิ้นรนที่จะเผาไขมันทิ้งไปให้ได้มากที่สุดในการฝึกเพียงแค่รอบเดียวของคุณนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่า dead sled เป็นยังไง 5 รอบ <laughs> โอ้ทำใจ <laughs> 3 2 1 มาฮึบ เฮ้ย หนึ่ง เฮ้ย สอง เฮ้ย เฮ้ย สาม เฮ้ย ห้า สี่ ห้า อีกรอบเดียว โอ้ยวิ่งไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ ไอ้ บ้าไปแล้ว5 รอบครับ แต่จริงๆต้องทำ10 รอบนะครับผม แต่นี้ทำโชว์นะ5 รอบ โอ้โหเหงื่อกระจายเลยว่ะ นี่ครับ ก็คือ เป็นอุปกรณ์ HIIT ที่คุณสามารถมาฝึกได้ที่เรียวยิมครับผมนะครับมีทั้งหมด5 ชิ้นหลักๆด้วยกัน เผาผลาญไขมัน ขั้นสุดจริงๆ ช่องอื่นผมไม่รู้นะเวลาเขาฝึก HIIT เขาอารมณ์เป็นไง แต่เนี่ย ของจริงแน่ๆ ที่ผมชอบ พูดตอนที่แบบเหมือนทำเสร็จใหม่ๆครับผม ที่ไม่รอให้แบบ heart rate มาลงก่อนเพราะว่า ทุกคนจะได้รู้ไง ว่า มันเป็นยังไงของจริงอ่ะมันไม่ใช่มาทำยิ้ม HIIT ครับผมมาเลย HIIT ครับ HIIT ครับผม HIIT อะไรมึง HIIT อะไรของมึง <laughs> นะครับผมก็ฝากเอาไว้เลยครับผมสำหรับอุปกรณ์ HIIT 5 อย่างนี้นะครับผม ก็คุณสามารถมาฝึกได้ที่เรียลยิมครับฝากเอาไว้เลยโอ้ เหนื่อยจริงเกร็งท้องมากๆเลยด้วยนะไออุปกรณ์ตัวเนี้ยไม่ธรรมดาวะนะครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับเดี๋ยวคุณชอบโค้ชปูแน่น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไหนๆก็เหนื่อยนะไหนๆก็ burn แล้วกู burn แม่งให้สุดได้แหละไป เฮ้ย